สวัสดีครับ วันนี้ก็คือจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนนะฮะสำหรับ ผู้ประกอบการที่พักนะฮะ สำหรับผู้ประกอบการที่พักเท่านั้นนะฮะแล้วก็ เพื่อที่จะไม่ให้งงนะฮะแล้วก็มันจะได้ง่ายๆนะฮะอันแรกเลยเริ่มเลยนะฮะจะไม่ลงรายละเอียดเยอะเอาที่เน้นๆนะฮะอันแรกเลยนะฮะพิมพ์นี่เลยครับ เราเที่ยวด้วยกัน .com นะฮะพอพิมพ์เสร็จเนี่ยมันก็จะเข้ามาหน้าจอนี้นะฮะอันอื่นไม่ต้องไปสนใจมันเลื่อนไปนะฮะอันอื่นมันจะเป็นเกี่ยวกับคนที่จะไปเที่ยวนั่นเองนะฮะของเราอยู่ที่ด้านขวานี้นั่นเองนะฮะก็คือสมัครเข้าร่วมโครงการนั่นเองนะฮะกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมี2ฝั่งนะฮะด้านขวาอย่าไม่ต้องสนใจมันนะฮะมาสนใจด้านซ้ายนี้นะฮะ ก็เขาถามถึงเขาเรียก เงื่อนไขอันดับแรกเลยที่สำคัญมากๆนะสำหรับที่พัก นะครับก็คือจะต้องมีใบอนุญาตประกอบการด้วยนะถ้าไม่มีใช้ไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีก็จบเลยเลิกเลยนะฮะแต่ถ้ามีโอเค กด next ต่อไปเลย นะครับพอกดเรียบร้อยเนี่ย ก็จะมีทั้งขวามือและซ้ายมือเรามาสนใจด้านซ้ายมือมากกว่านะฮะนี่เลยนะฮะอันดับแรกเลยก็คือนี่ให้ไฮไลท์ให้ดูนะฮะก็คือต้องมีใบ เรียกอนุญาตประกอบการตาม กระทรวงมหาดไทยนะฮะถ้ามีก็นะสามารถทำได้ถ้าไม่มีก็จบนะฮะ และสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือนี่จะต้องมีบัญชีกรุงไทยนะฮะถ้าไม่มีก็รีบไปทำได้ไม่เป็นไร นะครับหรือถ้าเรามีจากครั้งที่แล้วที่แบบไอชิมช็อปใช้อะไรก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะฮะ โอเค อีกสิ่งสำคัญหนึ่งคือเวลาประกอบการที่ทำนะฮะก็คือต้อง 6 โมงถึง 3 ทุ่มเท่านั้นนะถ้าไม่ใช่เวลานี้เขาก็จะปิดไม่ให้เข้านั่นเองนะฮะ ด้านขวาก็ไม่มีอะไรนะฮะเป็นเบื้องต้นนะครับผมข้ามไปเลยนะครับกดลงทะเบียนเลยฮะ พอลงทะเบียนนะมาดูกันนะฮะเราก็เลือกที่พักใช่ไหม เลือกเฉพาะที่พักนะฮะอันอื่นผมไม่พูดถึงนะฮะพอกดเสร็จนะก็เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะส่วนมากผมว่าถ้าเป็นแบบที่พักไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยน่าก็เป็น บุคคลธรรมดา นะครับ next ไป พอกดแล้วตรงนี้สำคัญมากก็คือให้ใส่บัตรประชาชน อะไรก็ว่ากันไปนะฮะอะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อมาก็คือให้เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับถ้าเป็นเบอร์เดียวกับ เนี่ยถุงเงินครั้งที่แล้วอ่ะไอ้ที่ชิมชอบชั้นก็คือใส่เข้าไปได้เลยนะฮะเพื่อที่จะใช้งานได้ลิงก์กันนะฮะ เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรพอใส่เสร็จเรียบร้อยก็กด next มันก็ จบการลงทะเบียนนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กลับมาดูที่หน้าที่2เหมือนเดิมนะครับหน้านี้เนี่ยก็ไอ้ตรงนี้จะสำคัญละนะครับก็คือจะตรวจสอบสถานะว่าลงทะเบียนผ่านไหมอะไรต่างๆนานาใช้บัตรเครดิตอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาลงทะเบียนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพิ่มนะฮะเป็นรายละเอียดแต่อย่างอื่นเนี่ยขอให้มันผ่านก่อนนะฮะถ้าผ่านแล้วก็จะจบ ทุกอย่างนะครับ นะก็กลับมาหน้าแรกนะครับ ก็อันนี้สำหรับร้านค้านะฮะหรือว่าสถานที่พักนั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่เป็นสถานที่ไม่ใหญ่มากหรืออย่างเช่นพวกกางเต็นท์อะไรเงี้ยนะครับ ที่ มีใบอนุญาตเนี่ยก็ผมก็แนะนำนะเพื่อที่จะแบบ ไม่เสียโอกาสไปเพราะว่าถ้ามันลดราคามันก็ทำให้คนมาเที่ยวกันได้เยอะนะ โอเคก็ประมาณนี้ด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นการลงทะเบียนสำหรับคนที่จะไปเที่ยวนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแนะนำให้นะฮะ ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างจะล่ม <laughs> เว็บจะล่มหรือไม่ล่มก็ว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคประมาณนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะ work ไหมนะฮะ สวัสดีครับ